เหนื่อยแล้ว
พัด พัด พัดมาได้ยังไงอะเข้ามาได้เข้ามาได้ยังไง
ทำไมคุณต้องตกใจขนาดนี้ ผมแค่มายินดีกับคุณนะ ที่ในที่สุดคุณก็ทำสำเร็จ อาณาจักรจุลภักดิ์บริรักษ์ ในที่สุดมันก็เป็นของคุณแล้ว ยินดีด้วยนะครับ นานแค่ไหนแล้วแก ที่เราไม่ได้เจอกัน เราจะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมได้หรือยัง
พัด เกดว่าเราคุยเรื่องนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่เลยเกด คุณคิดของคุณคนเดียวอ่ะผมไม่เคยคิดแบบคุณเลย ผมให้โอกาสคุณมาถึงจุดนี้ผมรอวันนี้วันที่คุณได้ทุกอย่างแล้วเราจะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมไงคุณจำไม่ได้เหรอคุณให้สัญญาผมไว้อะ จอดรถใช้ทางนี้ครับ มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับครับผมล้อตรงครับล้อตรงครับล้อตรงครับหยุดครับหยุดครับโอเคครับผม เชิญครับ
ฝากรถด้วยนะพี่
ครับ ไม่ต้องห่วงครับ อ่ะ ค่าใช้จ่ายเดือนนี้ รับไปเถอะ
ขอบคุณนะพัด
อืม
พัด
ไม่ได้เหรอ
เกดได้ทำงานแล้ว
Yes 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 yes
เกดจะบินให้สูงเลยพัด พัด การที่เกดจะมาถึงจุดนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะ พัดหายไปตั้งนานน่ะ อยู่ๆจะมาอยากได้อะไรตอนนี้
ก็ตอนนี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมไง
เวลาอะไร
อย่าทำกับผมแบบนี้นะผมจะไม่มีวันปล่อยคุณไปไหนอีกแล้ว
พัดปล่อย เจ้าสัวเพิ่งตายนะถ้าเกิดมีคนมาเห็นเราเขาจะหาว่าเกดเป็นคนทำนะ
แล้วคุณทำเหรอ
ก็ไม่ได้ทำไง แต่ถ้าเขาไม่เห็นเราสองคนอะ เขาจะคิดว่าเราสองคนร่วมมือกันนะ พัด พัด พัดฟังเกดนะ เกดขอโทษ เกดขอโทษ เรื่องที่ผ่านมาทุกอย่างเกดขอโทษ เกดรู้สึกผิดแล้วเกดรู้ พัดให้อภัยเกดนะ นะ
ได้ ได้ แต่ว่ามันอีกนานไหมล่ะ ที่เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ขอเวลาเกดสักพักนะ
ผมจะรอ ผมจะรอ แต่อย่าปล่อยให้ผมรอนานนะคราวนี้
ยังคงคิดถึง แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว